วันนี้เราจะมาทำปกช่อง Youtube โดยใช้มือถือกันนะครับกับแอป PicsArt นะครับที่แอป PicsArt นะครับวันนี้เราจะใช้แอป PicsArt พอกดเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ กดไปที่บวกนะครับก็คือแอป PicsArt เนี่ยเราสามารถใช้ฟรีได้นะครับ ก็กดไปที่บวกนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาให้สุดเลยนะครับเลื่อนลงมาให้สุดเลย เพื่อนๆจะเห็นพื้นหลัง แบบภาพสีตัวนี้นะครับ ก็คือที่เป็นตารางเล็กๆครับเพื่อนๆเลือกไปได้เลยนะครับ อ่าพอได้ตารางนี้มาแล้วนะครับเราจะต้องไปตั้งค่าขนาดของอารูปภาพนะครับที่เราจะใช้ก่อนนะครับ ซึ่ง ตัว ปก Youtube เนี่ยปกช่อง Youtube เนี่ยขนาดมันก็จะเป็น สองห้าหกศูนย์นะครับกว้างเนี่ยสองห้าหกศูนย์คูณความสูงคือหนึ่งสี่สี่ศูนย์นะครับเราก็ไปเลือกเครื่องมือนะครับไปที่เครื่องมือ เสร็จแล้วไปที่ตัดรูปครับ อ่าพอมีตารางตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยจริงๆเราสามารถเลือกจากด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราอยากให้มันพอดีก็สามารถกดไปที่ตัวลูกศรด้านบนตรงนี้นะครับกดที่ลูกศรนะครับเพื่อนๆจะเห็นตารางเออจะเป็นจะเห็นขนาดที่มันกำหนดไว้ให้นะครับเลือกไปเลยเราสามารถพิมพ์ใส่ได้นะครับ เราก็ใส่เข้าไปเป็น สองห้าหกศูนย์ นะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็เป็น หนึ่งสี่สี่ศูนย์นะครับแล้วก็กดตกลงแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็กดถูก อ่าโอเคเสร็จแล้วเนี่ย ก่อนที่เราจะทำเนี่ย เพื่อนๆจะต้องไปดาวน์โหลด template นะครับ template ของปก Youtube มาก่อนนะครับก็ เราจะ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ template ปก Youtube ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับที่คือตัวนี้คือ template ของปก Youtube มันก็จะมีขนาดที่จะให้เราดูนะครับว่าเราจะต้องใช้แบบไหน นะครับอ่ะกลับไปที่ PicsArt ใหม่นะครับทีนี้เราก็จะไปเลือก template ที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับก็ไปเลื่อนไปนะครับไปที่เพิ่มรูปภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องขนาดอันนี้ก็จะเป็น template ที่เราจะต้องใช้นะครับเราก็กดเลือกคลิกไปที่ ตัว template นะครับเราก็มากดเพิ่มด้านบนนี้นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ขยายนะครับให้เท่ากับขนาดของ ตารางที่เรา กำหนดไว้นะครับ ให้มันพอดีเลยนะครับอันนี้ยังไม่พอดีนะครับ เพื่ออาจจะดึงออกมาแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ผมใช้เมาส์ก็จะยากหน่อยอ่านี้จะพอดีแล้วนะครับ อ่าพอดีนะครับให้มันพอดี นะครับอันนี้อาจจะกว้างไปหน่อยหนึ่งก็ลดนิดหนึ่งนะครับ ให้มันพอดีแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปคลิกในจุดอื่นก่อนก็ได้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าพื้นที่นะครับมันจะมีสีเทากับสีดำนะครับ เวลาเราทำปก ช่องเนี่ยนะครับ ถ้าเราใส่ทั้งหมดนี้นะครับ ภาพที่เห็นจะมีแค่ตรงนี้นะครับ ที่จะเห็นในโทรศัพท์ของเรานะครับ ด้านบนนี้นะครับก็คือเห็นทั้งถ้าเราเปิดทีวีมันจะเห็นทั้งหมดนี้นะครับ อันนี้จะเปิด แท็บเล็ตนะครับ ก็จะเห็นแท็บเล็ตจะเห็นตรงนี้นะครับ แท็บเล็ตจะเห็นตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมือถือก็จะเห็นแค่นี้ ดังนั้นพื้นที่ที่เราจะทำก็คือมีแค่นี้นะครับ ต่อไปเราจะเอารูปพื้นหลังมาใส่ก่อนนะครับ สมมุติเพื่อนๆมีพื้นหลังที่เตรียมไว้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมมีพื้นหลังที่เตรียมไว้แล้วก็ไปเอาพื้นหลังมานะครับ ผมก็จะไปใช้ พื้นหลังที่มีอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็ไปเลือกพื้นหลังมานะครับ เป็นพื้นหลังที่ ผมมีอยู่แล้วนะครับ แป๊บหนึ่ง ไปที่ตัวนี้นะครับ สมมติผมเลือกผมต้องการใช้พื้นหลังตัวนี้นะครับ กดเลือกไปเลยนะครับ แล้วก็กดเพิ่ม อพอได้พื้นหลังมาแล้วนะครับ ผมก็จะดึงออกมาให้สุดเลยนะครับ กว้างแบบนี้เท่ากันนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอพอเพื่อนๆได้พื้นหลังมาแล้วนะครับ พอเราใส่อย่างนี้มันจะกลายเป็นอ้าวแล้วเราจะรู้ไหมเราจะใส่ตรงไหนวิธีการนะครับ ก็คือเพื่อนๆจะเห็นคำว่าความทึบตรงนี้นะครับ เราก็จะให้มันจางไปก่อนอ่าจางประมาณนี้ก็ได้ หรือจางไปก่อนก็ได้ เราสามารถเปิดเปิดขึ้นมาใหม่ได้นะครับ พอให้มันจางเพื่อให้เห็นพื้นข้างในนะครับ ว่าเราจะทำใส่ตัวอักษรแค่ไหนนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาตกแต่งนะครับ จะมาตกแต่งอาจจะใส่เป็นตัวอักษรก่อนนะครับ อย่างเช่นผมพิมพ์ชื่อช่องนะครับ สมมุตินะครับก็เป็น ไทเกอร์นะครับ เสือนะครับไทเกอร์แล้วก็วรรค นะครับ แล้วก็สอนใช้นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็กดถูกครับ นะครับ ตอนนี้เราจะได้ตัวอักษรที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็ย่อขนาดลงไปครับ ย่อขนาดลงไป เอาตามตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับ ว่าต้องการให้ได้แค่ไหนต้องการใส่อะไรบ้างนะครับอ่าเสร็จแล้ว นะครับ สมมติเพื่อนๆอาจจะอยากใส่โลโก้นะครับ ก็สามารถเพิ่มโลโก้ไปได้นะครับ โลโก้ช่องของเราเราอาจจะทำไปแล้วอยู่ในรูปเราก็ไปที่เพิ่มครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกโลโก้ของเรานะครับ ผมจะไปเลือกโลโก้ของผมก่อนนะครับ อ่าเป็นตัวนี้นะครับ กดเลือกแล้วก็เพิ่มครับ อ่าได้โลโก้มาแล้วแล้วก็ย่อลงไปครับ ย่อลงไปให้มันพอดีกับช่องสีดำตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับช่องสีดำนี้ก็คือพื้นที่ของโทรศัพท์นะครับ อ่าแค่นี้นะครับอ่าผมใส่แค่นี้ เสร็จแล้วผมต้องการใส่อย่างอื่นเพิ่มนะครับถ้าเพื่อนๆอยากใส่อาจจะเป็นปุ่มกด Subscribe หรือรูปภาพ Youtube เพิ่มเติมก็สามารถไปที่สติกเกอร์นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Youtube ก็ได้นะครับ Y O U T U B E นะครับอ่า Youtube Logo Youtube Subscribe ก็ได้นะครับอ่าผมเอา Youtube Subscribe แบบนี้เห็นไหมครับมันก็จะมีให้ว่ากด Subscribe ผมอาจจะเลือกเอาตัวนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็จะย่อลงไปครับให้มันพอดีแล้วก็อาจจะมาวางไว้ตรงจุดใดจุดหนึ่งนะครับให้มันเล็กๆนิดหนึ่งนะครับลงไปให้เล็กนิดหนึ่ง นะครับอาจจะวางไว้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะใส่ชื่อ Facebook ของตัวเองเพิ่มไปก็ได้นะครับก็เลือกไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น Facebook นะครับ ลบไปแล้วก็พิมพ์ Facebook นะครับ F A เห็นไหมครับมันขึ้นว่า Facebook เราก็กดคำว่า Facebook ไปนะครับอ่าเราอาจจะเลือกเป็นตัวโลโก้ Facebook มาได้นะครับอ่าผมเอาตัวกลมนี้ดีกว่า เสร็จแล้ว ก็ย่อลงไปเหมือนเดิมครับ ย่อลงไปแบบนี้นะครับ อ่าย่อลงไป อ่าเสร็จแล้วเราก็อาจจะเพิ่มข้อความเข้าไปอีกนะครับ Facebook ก็อาจจะเป็น Tiger สอนใช้เหมือนกันนะครับ หรือนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพิมพ์นะครับกดออกไปก่อนนะครับถ้าไม่อยากพิมพ์สามารถไปเลือกอันเดิมก็ได้เห็นไหมครับพอเรากดตัวข้อความเดิมนะครับเราสามารถกดเลือกที่ด้านบนนี้ครับกดเลือกเสร็จแล้วทำสำเนาครับ อ่าเท่านี้เราก็ได้สำเนามาอีกอันหนึ่งเห็นไหมครับ เราก็กด ย่อลงไปให้มันเล็กๆให้มันพอดีกับตัวนี้นะครับ ถ้ามันเล็กมากมันก็จะทำให้เหมือนเราดึงข้อความนะครับ แบบนี้นะครับกดค้างแล้วก็ขยับเอา มานะครับมันก็ถ้ามันเล็กมากมันจะย้ายยากนะครับ ขยับ ขยับให้มันได้พอดีกับตัวนี้นะครับ สมมติสมมติผมใช้แค่นี้นะครับสมมติผมใช้แค่นี้เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆก็กลับไปที่ตรงนี้เห็นไหมครับพอเรากดไปที่หน้าจอตรงนี้นะครับตรงไหนก็ได้สักที่หนึ่งกดไปที่หน้าจอปุ๊บมันจะเป็นรูปที่เราใส่ไว้ตอนแรกเห็นไหมครับเราก็จะเพิ่มความทึบขึ้นมา ปึ๊บขึ้นมาเห็นไหมครับมันก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆบอกว่า ไม่เอารูปนี้จะ จะให้มันตรงนี้ไม่พอดีก็ขยับขึ้นไปดีกว่าจะเอารูปแบบนี้หรือจะขยายรูปนี้ให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมก็ได้แบบนี้อ่ะจะเอาแบบพื้นหลังประมาณนี้ อ่ะจะให้จะให้มันขึ้นประมาณนี้นะครับ จะให้ขึ้นประมาณนี้ อ่าแบบนี้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เปิดให้สุดเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าแบบนี้ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดาวน์โหลดครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือโหลดลงโทรศัพท์เราแล้วนะครับ เราก็จะไปที่ Youtube นะครับเดี๋ยวเราจะลองใช้ดูนะครับ วิธีการนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเข้า Youtube ทาง มือถือนะครับ แนะนำให้ไปเข้ากับตัวเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตอื่นนะครับ เพราะว่าผมลองใช้จาก Google Chrome แล้วมันก็จะเข้าไปที่แอป ซึ่งถ้าเราเข้าไปที่แอปเนี่ยเราจะไม่สามารถไปตั้งค่าปกได้นะครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะไปที่ตัวเบราว์เซอร์ตัวนี้นะครับอินเทอร์เน็ต เสร็จแล้วก็ไปพิมพ์ youtube dot com นะครับ เดี๋ยวผมจะมาที่ผมเคยใช้อยู่แล้ว ผมก็ตอนนี้ไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีก็เอาใหม่นะครับ เปิดไปใหม่นะครับ เปิดมาแล้วนะครับ เราก็ไปพิมพ์คำว่า youtube dot com อ่านี่พิมพ์แล้วก็กดไปเลยก็ได้ครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ Youtube ครับ ทีนี้เราจะมาหน้านี้นะครับ มาหน้า Youtube แล้วนะครับ เพื่อนๆกดมาที่ข้างล่างนี้ก่อนนะครับ เพื่อเลือก site desktop เห็นไหมครับ ของผมกดไปแล้วนะครับ มันก็อยู่ที่ site desktop แล้ว เราก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ วิธีการนะครับเดี๋ยวขยายขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ วิธีการก็คือเราก็จะไปที่รูปภาพของเรานะครับ กด ที่รูปภาพครับ เสร็จแล้ว มันจะขึ้นมาว่า ช่องของคุณนะครับกดอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ไป เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขอใช้มือจิ้มนะครับอ่าพอกดแล้วมันจะขึ้นกับว่าช่องของคุณนะครับ เราก็กดเลือกไปที่ช่องของคุณนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่าปรับแต่งนะครับอลองย่อลงมาดูแบบนี้นะครับ เราก็เลือกไปที่คำว่าปรับแต่ง พอเลือกคำว่าปรับแต่งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปที่อพอเห็นปรับแต่งนี่ก็คือเป็นหน้าหน้าช่องของเรานะครับ เราก็จะไปที่สร้างแบรนด์นะครับ ถ้าของเพื่อนๆมันเด้งขึ้นมาให้ไปที่ YouTube Studio เป็นแอปไม่ต้องไปนะครับ ก็ให้กดข้ามไปเลยนะครับ ให้ใช้ Studio ต่อไปนะครับ เราก็เลือกไปที่สร้างแบรนด์นะครับ พอเราเลือกสร้างแบรนด์แล้วเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีตัวโลโก้นะครับ มีปกนะครับ แล้วก็มีลายน้ำนะครับ แล้วแต่เราจะใส่ เราก็ไปเลือกที่ตัวปกตรงนี้นะครับคำว่าตัวภาพแบนเนอร์นะครับ เราก็เปลี่ยนเลยนะครับ กดคำว่าเปลี่ยนนะครับ ปุ๊บ พอเรากดคำว่าเปลี่ยนเสร็จ มันจะให้เราไปเลือกไฟล์นะครับ เราก็ไปเลือก ไฟล์ของเราที่เราต้องการนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมทำไฟล์นี้ไว้นะครับเราก็เลือกไปที่ไฟล์นี้เลยครับ กดเลือกไปที่ไฟล์นี้ได้เลย เห็นไหมครับ มันจะมีตัวอย่างมาให้เราดูก่อนนะครับ เราย่อลงไปเห็นไหมครับ มันก็จะพอดีเลยนะครับ ขนาดมันจะพอดีกับ พื้นที่ นะครับ พื้นที่ของเราเลย พอเรากดเสร็จ นะครับ พอใช้ได้แล้วเราก็กดเสร็จไปเลยครับ ให้ผมไม่กดนะครับ เดี๋ยวมันจะไปเปลี่ยนของผมนะครับ พอเรากดเสร็จไปแล้วนะครับอ่าอันนี้เดี๋ยวผมยกเลิกไป นะครับ อ่าไม่เป็นไรเปลี่ยนได้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนกลับมาใหม่อีกทีก็ได้อ่าลองดูนะครับ พอกดไปที่เสร็จนะครับ ปึ้งอ่าพอกดไปที่เสร็จแล้วเห็นไหมครับ เปลี่ยนแล้วนะครับเห็นไหมครับตัวอย่างมันจะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ตัวอย่างมันจะเป็นแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็มากดที่คำว่าเผยแพร่นะครับกดคำว่าเผยแพร่ไปเลยนะครับ เพื่อนๆก็กดไปที่คำว่าเผยแพร่นะครับ หรือเพื่อนๆก็สามารถนำรูปนี้นะครับไปไว้ใน เพื่อนๆพอเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถนำรูปนี้ไปไว้ใน Google Drive นะครับไปที่ Drive ครับ หรือออกก่อนก็ได้ครับอ่าใหม่นะครับ ก็ไปที่รูปเลยนะครับเป็นรูปเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วเราไปที่รูปเมื่อสักครู่นะครับ รูปปกของเรานะครับที่เราทำไว้นะครับ เมื่อสักครู่เมื่อสักครู่นู้ไม่ใช่ เราก็เลื่อนลงมาที่ PicsArt นะครับเห็นไหมครับเราก็เลือกไปที่รูปภาพนะครับแล้วก็กดคลิกไว้พอคลิกไปแล้วมันจะมีตัวนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถแชร์นะครับแล้วก็เลือกแชร์นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับที่ Google Drive นะครับตรงนี้ Google Drive นะครับ แล้วเราก็เลือกเมลที่เราต้องการแล้วก็บันทึกไปนะครับ ทีนี้เราก็สามารถไปดาวน์โหลดรูปภาพนี้เนี่ยไว้ในคอมพิวเตอร์เพื่อจะไปปรับแต่งในคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคไม่น่าจะยากนะครับก็ลองทำดูนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ